อ่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เด้อค่ะ มาส้มสวนบักเขือเทศเด้อค่ะเด้อ มาส้มสวนบักเขือเทศ เอ๊ะมันเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเนาะนี่เนาะสวนบักเขือเทศนี่เนาะ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันเป็นเจ้าของสวนบักเขือเทศแม่นบ่
แมนครับ
โอ้ยเป็นยังไงปลูกบักเขือเทศเป็นยังไงมาคืองามคักแท้บักเขือเทศนี่ เอาหยังสีดเนาะบักเขือเทศคืองามแท้เนาะ
ผมก็ใส่โสมแดงนี่แหละครับนี่
บ่สีดไปจังไหนล่ะค่ะ
การฉีดการพ่นเนาะครับเนาะ มันมีฝาในนี่นะครับ ถ้าเปิดฝาข้างนอกนี่ออก มันจะเจอฝาในเนาะครับ
โอ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะค้รับ
อยู่บ้านใดน้อนี่
อยู่หนองไม้งามครับ
โอ้
ปลูกมาโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็ล่องผิดล่องถือเบิดผู้ใดก็ว่าใส่อันนั้นดีใส่อันนี้ดีบาดนี้ผมก็ได้ยินคนว่าเอาโสมแดงนี่มาลองเบิ่ง
ผู้ใดล่ะมาบอกค่ะ
คนแนะนำผมมาผมก็บ่ทันเชื่อดอกผมก็เลยมาลองเบิ่งก่อนนี่แหละครับ ก็เลยว่าเอ้าแต่ก่อนผมเฮ็ดมันก็บ่ได้ดีส่ำนี้บาดนี้ผมมาเฮ็ด มารู้จักกับโสมแดงมันก็เลยเลยมาลองมาฉีดเบิ่งก็เลยเห็นว่ามันได้ผล
อ๋อ
ซี่ไอ้ คือเห็นนี่แหละครับตา
สีดตั้งแต่ใหญ่ปานไหนคือหน่อยส่ำไหนล่ะค่ะสีดนั่น
ตอน น้อยๆเขาก็ฉีดตอนกำลังได้คืบนึงเนี่ยก็
โอ้ โอ้ได้คืบนึงนี่บ่ค่ะ
ครับฉีดเทื่อนึง แล้วก็บ่อยถ้ามันขึ้นมาอีกจักประมาณจักห้าสิบเซนนี่ก็ฉีดอีกเทื่อนึง้
โอ ค่ะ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 
แล้วที่นี่มันเป็นดอกเนาะมันสิมันสิจับดอกจับสิจับหน่วยแล้วก็ฉีดอีกเทื่อนึงสามเทื่อแล้วครับนี่
ค่ะ โอ้ โอ
อืม้ อ๋อมันเป็นหยังตะกี้คือได้สั่งโสมแดงมาใส่
ก็ที่ ทางเพิ่นที่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยก็เลยว่ามัน มันเป็นเงาเงาเหลืองเหลืองจังไดก็เลย เพิ่นว่าเอานี่ ไปลองเบิ่งอิหยังล่ะครับ เอาก็มาจับขวดมึงเอาโสมแดงนี่นะมัน มันดีอยู่บ่ครับก็เลยว่า เพิ่นก็ว่าดีบ่ดีก็ไปลองมึงก่อน อย่าว่าเสื้อผม เอาไปลองแล้วบัดที่นี่ผมเอามาลองเออมันเริ่มดีขึ้นมานะครับ งามคือตาเห็นเนี่ยครับเบิ่งโลด
หน่วยกระดก
แม่นครับ
ยอดกระใหญ่
ครับ
โอ้ น่าขอบคุณนะคะเนาะ น่าขอบคุณหลายๆหน่วยขาวโอกโลกเลย ขนาดว่าหน่วยบ้านนี่สุกนั่นหรอกค่ะเนาะ ผลงานออกมาอย่างคักเลย สิสีดไปเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
ผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่ามันมัน
ค่ะขอบคุณหลายๆ
มันใส่แล้วมันเห็นผลนะครับผมก็สิใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ดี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  พวกมีแต่พวกใหญ่ๆ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดปลูกบักเขือเทศปลูกบักทั่วปลูกบักแตงกับฟังเอาเด้อสวมแดงเด้อค่ะสวมแดงนี่ว่าแม่นเคมีเด้อค่ะคือชีวภาพชีวภาพสีดแล้วกินได้เลย รสชาติก็หวานกลมกล่อมอร่อยค่ะเป็นบักทั่วเด้อเป็นบักแตงก็ได้แต่ว่าบักเขือเทศมันก็สิหวานคือกันตัวเนาะ บักเขือเทศก็ได้ เบิ่งหน่วยมาเลยค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยเบิ่งต้น น่าขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ดกอีหลีแม่ดกอีหลีดกอีหลี
ติดต่อได้เด้อค่ะ
ค่ะ ติดต่อได้บ่ได้ล่ะแม่นี่
ติดต่อได้
โอ้
เบอร์โทรเพิ่นผู้เพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะ
งามอีหลีนี่แม่
ค่ะ
ศูนย์ หกบ่นี่
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
อ๋อศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
หกสามสาม
หกสามสาม
เก้า
เก้าสองหก
สองหก
นี่ก็ผู้เพิ่นแนะนำมาครับ
อยากให้พี่น้องลอง เอาโสมแดงมาใส่เนาะค่ะกับมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าหน่วยดกอีหลีค่ะเพิ่งกำลังกำลังสิเริ่มสุกแล้วค่ะนี่กำลังสิเริ่มสุก คันพ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะค่ะก็ ติดต่อทองแดงอภัยศรีทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook นะคะโสมแดงบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ พี่น้องเบิ้ง โสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่กับ ปลาบักเขือเทศ งามอีหลีพี่น้อง นะคะ ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ข้อมูลดีๆเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า โสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ขอบคุณ ค่ะ